เปิดแฟ้มคดีโหดเรืองศักดิ์ทองกุลฆ่ายกครัวสะเทือนขวัญก่อนจบชีวิตอย่างปริศนาฉบับเต็ม ค่ำคืนแห่งความอำมหิตของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ กลายเป็นเหตุการณ์ที่คนไทยไม่มีวันลืม คดีฆ่ายกครัวบุญทวี ไม่ใช่แค่เรื่องอาชญากรรมธรรมดา แต่มันเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมที่ไม่มีใครคาดคิด บ้านพักของนายประภาสบุญทวีหัวหน้าสถานีอนามัยบ้านระวะ กลายเป็นสถานที่เกิดเหตุ ผู้ก่อเหตุคือชายที่ชื่อว่านายเรืองศักดิ์ทองกุล หรือที่คนในพื้นที่รู้จักกันในชื่อศักดิ์ปากรอ แต่สิ่งที่เขาทำในคืนนั้นคือฝันร้ายของทุกครอบครัว เขาไม่ได้มาเพียงคนเดียว ศักดิ์ลากเพื่อนร่วมอุดมการณ์ชื่อจ้องหรือสงกรานต์แก้วอุบลมาด้วย และสิ่งที่ทั้งสองคนทำในคืนนั้นไม่ใช่แค่ปล้น แต่เป็นการลบชีวิตคนทั้งบ้าน ถ้าใครจะถามว่าทำไมศักดิ์ถึงเป็นแบบนี้ ชีวิตวัยเด็กของเขาอาจจะให้คำตอบได้บางส่วน ศักดิ์เติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมาย อยู่ในตำบลปากรออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา วัยเด็กของเขาไม่ได้ราบรื่นนัก เมื่ออายุเพียงห้าขวบเขาเคยถูกโจรปล้นบ้าน ขณะที่เขาต้องอยู่คนเดียวในบ้าน โจรจับเขามัดด้วยมุ้งแล้วปล่อยทิ้งไว้อย่างนั้นจนกว่าจะมีคนมาเจอ แผลในใจหรือเปล่าไม่มีใครบอกได้ แต่เหตุการณ์นั้นอาจจะเปลี่ยนความคิดของเด็กคนนี้ไปตลอดกาล พอโตขึ้นอีกหน่อยตอนอายุ สิบหก ปี ศักดิ์กลายเป็นเด็กที่ไม่ยอมใคร เมื่อวัวของเพื่อนบ้านมากินผักที่เขาปลูกไว้ เขาไม่ได้ไปเถียงให้เสียเวลา ศักดิ์ใช้เชือกผูกคอวัวตัวนั้นแล้วแขวนมันบนต้นไม้จนตาย ชีวิตในวัยเด็กของเขาไม่ได้มีแค่ความยากลำบาก แต่มันเต็มไปด้วยความดุดันที่เริ่มแสดงออกมาตั้งแต่เนิ่นๆ ราวกับว่าเขาเติบโตมาพร้อมกับไฟแห่งความรุนแรงในใจ และสิ่งนั้นลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งในคดีที่สะเทือนขวัญที่สุดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แผนการเริ่มต้นจากความโลภปัดซบที่กัดกินใจสองโจร ศักดิ์และจ้องได้ยินข่าวลือหนาหู ว่านายประภาสบุญทวี เพิ่งได้เงินก้อนโตถึงหนึ่งล้านบาท จากการขายวัวชนและที่ดิน แค่นั้นแหละไอเดียโคตรโหดก็ผุดขึ้นในหัวของพวกมัน ทั้งสองคนวางแผนปล้นบ้านของนายประภาส โดยไม่สนใจว่าที่นั่นคือบ้านที่เต็มไปด้วยสมาชิกครอบครัวผู้บริสุทธิ์ ในค่ำคืนนรกแตก ศักดิ์และจ้องบุกเข้าบ้านอย่างเงียบกริบ พวกเขาล็อกเป้าหมายไว้ชัดเจน เมื่อเข้าไปในบ้านพวกเขาเริ่มจับทุกคนในบ้านมัดมือมัดเท้า ตั้งแต่ภรรยาของนายประภาสจนถึงลูกชายทั้งสามคน ใครที่คิดหนีหรือขัดขืนจะถูกศักดิ์ใช้กำลังอย่างไม่ปราณี แต่เมื่อค้นไปทั่วบ้านจนแทบพลิกหลังคา พวกเขาไม่เจอเงินล้านอย่างที่หวังไว้ ความผิดหวังเปลี่ยนเป็นความบ้าคลั่ง ศักดิ์เดินไปคว้าลูกชายคนเล็กของนายประภาสมา และลงมือแขวนคอเด็กน้อยคนนั้นต่อหน้าพ่อแม่ เสียงกรีดร้องของแม่ดังสนั่นแต่ไม่มีอะไรหยุดศักดิ์ได้ จากนั้นศักดิ์ฆ่าลูกชายที่เหลืออีกสองคนต่อด้วยวิธีเดียวกัน สิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือเขาทำทั้งหมดนี้ต่อหน้านายประภาส โดยไม่สนใจสายตาที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานของผู้เป็นพ่อ ก่อนที่ท้ายที่สุดศักดิ์จะฆ่านายประภาสด้วยตัวเอง ปิดฉากโศกนาฏกรรมที่ครอบครัวนี้ไม่มีวันได้ลืมเลือน หลังจากมือเปื้อนเลือด ศักดิ์และจ้องไม่รอช้าพวกมันเก็บของบางอย่างจากบ้าน เช่นพระเครื่องและเข็มกลัดตราสัญลักษณ์ของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่มันหวังไว้เลย แล้วพวกมันก็เผ่นหนีออกจากพื้นที่ ศักดิ์มุ่งหน้าไปยังจังหวัดกาญจนบุรีหวังว่าจะหายตัวไปได้ในหมู่บ้านเล็กๆที่ไม่มีใครรู้จักเขา แต่ตำรวจไทยไม่ได้อยู่เฉย เจ้าหน้าที่สืบสวนตามรอยจนเจอว่าเขาซ่อนตัวอยู่ที่บ้านของน้าชายในพื้นที่นั้น ในที่สุดศักดิ์ก็ถูกจับได้ขณะกำลังนั่งพักอย่างสบายใจที่บ้านน้าชาย ตำรวจพุ่งเข้าไปพร้อมหลักฐานแน่นหนา เพิ่มความชัดเจนว่าเขาคือฆาตกรตัวจริง เมื่อโดนสอบสวนศักดิ์ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสารภาพทุกสิ่ง เขายอมรับว่าเป็นคนลงมือสังหารครอบครัวบุญทวีด้วยตัวเอง คำพูดของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชาราวกับว่าการฆ่าเป็นเพียงกิจวัตรประจำวันของเขา นี่คือจุดเริ่มต้นของความยุติธรรมที่กำลังจะมาเยือน แต่ยังไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้ หลังจากถูกจับศักดิ์ถูกส่งตัวเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม คดีของเขากลายเป็นหัวข้อข่าวใหญ่ในทุกพื้นที่ หลายคนเรียกร้องความยุติธรรมให้กับครอบครัวบุญทวี ที่ต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไปเพราะความโหดร้ายของเขา ในศาลชั้นต้นหลักฐานแน่นหนาทั้งคำสารภาพและของกลางที่ถูกยึดได้ ทำให้ไม่มีทางที่ศักดิ์จะปฏิเสธ ศาลจึงพิพากษาให้ประหารชีวิต มันคือโทษสูงสุดที่สมควรกับการกระทำอันต่ำช้าของเขา ศักดิ์ไม่ยอมแพ้ยื่นอุทธรณ์เพื่อขอลดโทษ แต่คำตัดสินในศาลอุทธรณ์ยังคงเดิมประหารชีวิต การตัดสินใจของศาลสะท้อนถึงความร้ายแรงของคดี และความต้องการของสังคมที่อยากให้เขาชดใช้ อย่างไรก็ตามเมื่อคดีขึ้นสู่ศาลฎีกา ศาลพิจารณาว่าคำรับสารภาพของเขาเป็นประโยชน์ต่อกระบวนการยุติธรรม โทษประหารจึงถูกลดลงเหลือเพียงจำคุกตลอดชีวิต เป็นการปล่อยให้เขาอยู่ในกรงขังและเผชิญหน้ากับความผิดของตัวเองไปจนหมดอายุขัย ชีวิตในเรือนจำสำหรับศักดิ์ไม่ใช่เรื่องง่าย แม้แต่ฆาตกรโหดเหี้ยมก็ยังต้องเจอกับความลำบากในโลกของนักโทษ เขาเริ่มต้นที่เรือนจำบางขวาง ก่อนจะถูกย้ายไปยังเรือนจำจังหวัดสงขลาเพื่อใกล้ชิดกับครอบครัวที่เหลืออยู่ สิบสาม ปีในกรงเหล็ก ศักดิ์ต้องรับรู้ถึงสายตาของนักโทษคนอื่นที่มองเขาเหมือนตัวประหลาด แม้แต่ในโลกของคนผิดศักดิ์ก็ยังดูจะโดดเดี่ยวเกินไป เขาต้องใช้เวลาที่เหลือเพื่อคิดถึงสิ่งที่เขาเคยทำและสิ่งที่เขาสูญเสียไป ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ศักดิ์ได้รับการปล่อยตัวในที่สุด หลายคนสงสัยว่าทำไมคนอย่างเขาถึงได้รับโอกาสอีกครั้งในสังคม แต่ในมุมหนึ่งมันคือโอกาสที่กฎหมายเปิดให้ผู้ต้องโทษที่แสดงความสำนึกผิด เขาก้าวออกจากประตูเรือนจำในฐานะชายที่ต้องเผชิญกับสายตาเหยียดหยามจากสังคม บางคนเชื่อว่าเขาเปลี่ยนไป แต่บางคนยังคงหวาดกลัวว่าเงาของศักดิ์ปากรออาจยังหลงเหลืออยู่ในตัวเขา หลังจากก้าวออกจากเรือนจำในปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม ศักดิ์ดูเหมือนจะพยายามลบอดีตอันดำมืดของตัวเองด้วยการเริ่มต้นใหม่ เขาเปลี่ยนชื่อเป็นเนติราชนพวงศ์ หวังว่าชื่อใหม่จะช่วยล้างคราบอาชญากรรมที่ติดตัวเขามา แต่แทนที่เขาจะเลือกทางที่ดีกว่า เขากลับเข้าสู่เส้นทางที่อันตรายและมืดมนอีกครั้ง ศักดิ์เริ่มเข้าไปพัวพันกับกลุ่มมือปืนรับจ้างในพื้นที่อำเภอสิงหนคร ความแม่นยำและความโหดเหี้ยมของเขาทำให้เขาเป็นที่ต้องการในวงการมืด เขาไม่ได้เป็นแค่สมาชิกคนหนึ่ง แต่ยังกลายเป็นคนสำคัญที่ทำหน้าที่ดูแลนักการเมืองท้องถิ่นบางคน ชีวิตใหม่ที่เขาเลือก ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยอำนาจและเงินทอง แต่เบื้องหลังกลับเป็นโลกที่เต็มไปด้วยการหักหลังและความรุนแรงอีกครั้ง วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศักดิ์ปากรอหรือเนติราชนพวงศ์ต้องเผชิญหน้ากับจุดจบที่ไม่มีใครคาดคิด เขาถูกยิงเสียชีวิตหน้าบ้านพักในเขตเทศบาลเมืองสะเดาจังหวัดสงขลา เหตุการณ์นี้สร้างความตกใจให้กับคนในพื้นที่ มีการตั้งข้อสงสัยว่าเขาอาจถูกฆ่าเพราะความขัดแย้งส่วนตัว หรืออาจเกี่ยวข้องกับการขัดผลประโยชน์ของกลุ่มผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ความลับในชีวิตของเขากลายเป็นปริศนาที่ไม่มีวันถูกไข กระสุนนัดสุดท้ายที่ปลิดชีวิตเขาไม่เพียงแต่จบเรื่องราวของศักดิ์ แต่ยังสะท้อนถึงโลกที่เขาเลือกเดินเข้าไปด้วยตัวเอง เรื่องราวของศักดิ์ปากรอไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าของอาชญากรรมที่โหดเหี้ยม แต่เป็นบทเรียนที่สะท้อนให้เห็นถึงความจริงของชีวิต ความโลภความรุนแรงและการขาดจิตสำนึก นำพามาซึ่งความสูญเสียที่ไม่มีใครต้องการ แม้ศักดิ์จะพ้นโทษและได้รับโอกาสครั้งที่สอง แต่เขาเลือกเดินทางที่พาเขากลับสู่ความมืดมิด และสุดท้ายก็ต้องจบชีวิตอย่างน่าเศร้า คดีสะเทือนขวัญนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของการฆาตกรรม แต่ยังเป็นบทเตือนใจว่ากฎแห่งกรรมและผลของการกระทำไม่มีวันละเว้นใคร ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือจะพยายามหนีไปไกลแค่ไหน